สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี และท่านผู้ชมทุกทุกคน มาเบิ่งแม่ใหญ่เฮ็ดเขียนบั้งไฟน้อยครับ ฤดูกาลบั้งไฟน้อยมาถึงแล้ว นี่เบิ่งความขยันของแม่ใหญ่ แล้วจากสวน ก็มานั่งเขียนบั้งไฟ เขียนบั้งไฟแล้วก็ไปเข้าสวน อยู่ซื่อๆบ่เป็น ดูคัก ก็เป็นรายได้เสริมอีกทางหนึ่งครับบั้งไฟน้อย ใครก็นั่งหายใจถิ่มแล้ววะ บั้งไฟน้อยกาบกล้วยก็จะ พากันเฮ็ดช่วงหน้าเดือนหกเนี่ยครับ ใส่บุญประเพณีของอีสานเนาะครับ บุญบั้งไฟ ขายดิบขายดีครับ ขายส่ง อ่ะมาเบิ่งที่เฮ็ดแล้วครับ นี่ครับเขียนออกมาแล้วก็จะเป็นรูปร่าง หน้าตาประมาณนี้ครับ มัดละห้าสิบบาท ขอบคุณที่รับชมครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอบคุณครับ